สวัสดีครับผมแอดบิ๊กนะครับ วันนี้ผมจะมาทำสูตรล่างที่ผมลงในเฟซไปนะครับ แล้วก็สูตรบนที่ลงที่ผมลงไปในเฟซนะครับ ที่หน้าเฟซ แต่บางคนก็ยังไม่รู้วิธีคิดนะครับ เดี๋ยว วันนี้จะ แนะนำนะครับ ผมจะเริ่ม จากงวดที่มันเดินครับที่เลขเดิน คือตั้งแต่งวดสองหกหนึ่งนะครับ สามตัวรัฐบาลนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับสองหกหนึ่งหกเก้า ที่เลขมันเริ่มเดินนะครับ ผมก็จะใช้หลัก อันนี้เป็นสูตรล่างรัฐบาลนะครับสูตรล่างรัฐบาล เป็นสูตรใหม่นะครับตรงๆผมก็จะใช้ หาหลักสิบก่อนนะครับ ผมก็จะใช้หลักสิบบนนะครับก็คือเลขหก หกนะครับไปบวกสอง หกบวกสองเท่ากับแปดนี่นะครับ แปดเลขนี้ แปดแล้วก็ไปบวกสี่นะครับแปดบวกสี่เท่ากับสิบสองนะครับก็จะได้เด่นหลักสิบบนนะครับแปดกับสอง ผลก็คือมานะครับเลขสองนะครับหลักสิบ ต่อไปหลักหน่วยนะครับ ผมก็จะใช้หลักสิบล่างนะครับก็คือเลขหก นี่ครับหลักสิบล่างก็คือเลขหก หกไปบวกกับเจ็ดนะครับบวกนะครับหกบวกเจ็ดอ่าเท่ากับสิบสาม ผมจะใช้อ่าตัวหลังนะครับก็คือเลขสามเนี่ย เอาสามไปบวกหกนะครับ มันก็เท่ากับเก้า หลักหน่วยก็คือเลขสามกับเก้าผลที่ออกมาก็คือเลขสามเนี่ยนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ งวดที่แล้ว ไม่เข้าเลยครับสูตรบนสูตรล่างก็ไม่เข้าแต่ว่าสูตรล่างมันกระโดดขึ้นบนครับงวดที่แล้ว ก็ แล้วแต่ดวงนะครับผมก็เลือกสูตรที่ว่ามันน่าจะมาให้ชม ต่อไป ต่อจากงวดสองหกหนึ่งก็เป็นเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ผมก็ใช้วิธีเหมือนเดิมก็คือสองเอาห้านะครับหลักสิบบนไปบวกสองเพื่อหาหลักสิบ ห้าบวกสองนะครับก็คือเจ็ดตัวนี้ หลักสิบ บวกสี่ก็เท่ากับสิบเอ็ดนะครับเอาเฉพาะเลขหนึ่งจะได้หลักสิบสองตัวเจ็ดกับหนึ่งผลที่ออกมาก็คือเลขเจ็ดเนี่ยนะครับหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยก็จะใช้สิบล่างนะครับสิบล่างบวกเจ็ด สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้าตัวนี้นะครับ เก้าไปบวกหกเท่ากับสิบห้า หลักหน่วยก็คือเก้ากับห้า ผลที่ออกมาคือเลขเก้านะครับ เจ็ดเก้ามาตรงๆครับสองงวด ผมชอบสูตรแบบสั้นๆนะครับแบบ ไม่ต้องทำเยอะครับทำแบบว่า สองแม่อะไรเงี้ยแม่สูตรสองแม่อะไรประมาณไม่ไม่ต้องใช้สูตรเยอะนะครับ วัดดวงไปเลย ไม่มาก็คือไม่มานะครับ ต่อไป งวดที่ต่อเจ็ดห้าศูนย์ ก็คือสี่เจ็ดห้านะครับกับเจ็ดเก้า หลักสิบบนก็คือเลขเจ็ดนะครับ บวกสอง เจ็ดบวกสองนะครับ เท่ากับเก้าตัวนี้นะครับหลักสิบ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม หลักสิบล่างนั่นก็คือเก้ากับสามนะครับผลมาก็คือเก้านะครับงวดที่แล้ว ต่อไปหลักสิบล่างคือเลขเจ็ดนี่นะครับ บวกกับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่นะครับ สี่ไปบวกหกเท่ากับศูนย์เท่ากับสิบนะครับเอาเฉพาะเลขศูนย์ ก็คือหลักหลักหน่วยนะครับมาเลขศูนย์ เข้าสามงวดนะครับ ต่อไปงวด ที่แล้วนะครับก็คือเก้าสามห้านะครับกับเก้าศูนย์เอามาตั้งใหม่ อ่าสามไปบวกสองเท่ากับห้านะครับห้าตัวนี้ ห้าบวกสี่เท่ากับเก้านะครับเป็นหลักสิบล่างนะครับห้ากับเก้า แต่เปอร์เซ็นต์โดยรวมแล้วเลขห้ามีภาษีดีกว่าครับ ต่อไปนะครับอ่าหลักสิบล่างก็คือเลขเก้านะครับบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหกนะครับ เอาเฉพาะหกมาวาง หกไปบวกหกอีกเท่ากับสิบสองเอาเฉพาะสองมาวาง อ่า เลขหกจะมีภาษีดีกว่ากว่านะครับ นี่ครับดูจากหน้าทางมันมานะครับนี่อันนี้อันนี้ห้าลงมาตรง อันนี้ซิกแซก สรุปล่างก็จะเป็นเลขนี้นะครับตรงๆนะครับห้าหก ห้าสอง เก้าหก เก้าสองนะครับ เพื่อสนับสนุนสลากรัฐบาลนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับให้ไปซื้อ ลอตเตอรี่นะครับเผื่อโดนรางวัลที่หนึ่งนะครับล่างมันอาจจะโดดไปบนก็ได้นะครับ ต่อไปไปดูสูตรสองตัวบนตรงรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตร แม่สูตรเดียวเหมือนกันนะครับแต่ว่าได้ทั้งสิบบนแล้วก็ได้ทั้งหน่วยบนเลย นี่นะครับ เลขหนึ่งนี้ก็คือผมจะทำตั้งแต่ เลขอ่างวดที่ว่าเลขมันเริ่มเข้านะครับเริ่มเดินนะครับ สิบบนคือหนึ่งหน่วยบนคือเจ็ดนี่ครับ อ่า เอาสิบบนนะครับไปคูณเก้า หนึ่งคูณเก้าเท่ากับเก้าอ่า แล้วก็หน่วยบนนะครับคือเจ็ดเอาไปคูณเจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ได้เก้านะครับแล้วทีนี้ก็มาบวกสองคงที่นะครับ เก้าบวกเก้า เก้า สอง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอาบวกกันทั้งหมดนี้นะครับนี่ครับเอาเฉพาะศูนย์มาวางตรงนี้ แล้วก็ไล่ไปสี่ตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เลขสี่หายนะครับก็คือข้ามไปเป็นห้า หก เจ็ด แปด ผลก็คือมาตรงๆนะครับบนเนี่ยครับสอง ห้านี่ครับออกเจ็ด สอง ห้า แล้วตัวนี้นะครับก็คือ เอาสอง ห้านี่นะครับมาวางตรงนี้ใหม่อีกเนี่ย สอง ห้าแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับสองคูณเก้ากับห้าคูณเจ็ด ได้ผลลัพธ์ก็คือตัวนี้ แปดบวกห้าบวกสองเท่ากับสิบห้านะครับ ได้ห้ามาวางตรงนี้ แล้วก็นับไปสี่ตัวนะครับห้า หก เจ็ด แปดข้ามหนึ่งนะครับเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ผมชอบสูตรแบบนี้นะครับแบบทำรวดเดียวนะครับ เป็นสูตรเดียวไปเลย ผลที่ออกคือหก หนึ่งนะครับนี่มาตรงๆเลย ต่อไปก็เอาหก หนึ่งนะครับมาวางใหม่อีกนี่หกกับหนึ่งหลักสิบบนกับหน่วยบน หกคูณเก้า ห้าสิบสี่ หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ดบวกสองคงที่ สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเท่ากับสิบสามนี่ครับเอาสามมาวาง นับนับไปสี่ตัวนะครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกข้ามหนึ่งนะครับข้ามเจ็ดไปเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ผลที่ออกมาคือห้า ศูนย์นะครับตรงๆอีกแล้ว แต่สูตรนี้เป็นสูตร สี่ตัวนะครับมันเลขมันก็จะเลยเยอะหน่อย ตรงๆแบบ ประมาณสิบหกชุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ต่อไปก็เอาห้าศูนย์มามาวางอีกนะครับนี่ครับห้าศูนย์แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ห้าคูณเก้า สี่สิบห้า ศูนย์คูณเจ็ดก็ได้ศูนย์ บวกสองคงที่ห้าบวกศูนย์บวกสองเท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดตัวนี้นับไปสี่ตัวเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ข้ามหนึ่งไปเป็นสอง สาม สี่ ห้าผลที่ออกก็คือสี่ เจ็ด ห้าครับมาตรงๆอีกแล้วครับ แต่ไม่ได้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยอาจจะมาในในทั้งหมดแปดตัวนี้ก็ได้ครับบางที ต่อไปสี่ เจ็ด ห้านะครับมาตั้งอีกเอาเฉพาะสิบกับหน่วยนะครับมาตั้งเจ็ดคูณเก้า หกสิบสาม ห้า เจ็ด สามสิบห้าอ่าเฉพาะตัวหลังนะครับ บวกสอง สามบวกห้าบวกสองเท่ากับสิบนะครับเอาศูนย์มาวางเป็นเพิ่มอีกสี่ตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง สามข้ามเลขสี่ไปเป็นห้า หก เจ็ด แปด ผลที่ออกคือ เก้า สาม ห้าครับงวดที่แล้วนะครับตรงๆอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ คือถ้าสูตรเก่า มัน มันไม่เดินต่อผมก็ไม่ได้ทำนะครับคือ เอาแบบสูตรใหม่ไปเลยครับวัดดวงเหมือนกันครับ เอาสามห้าตัวนี้นะครับมาวางเนี่ยครับหลักสิบกับหลักหน่วยทำเหมือนเดิม สามคูณเก้า ยี่สิบเจ็ด ห้าเจ็ดสามสิบห้าตัวหลังนะครับมาวาง บวกกันเจ็ดบวกห้าบวกสองเท่ากับสิบสี่นะครับ นะครับเพิ่มสี่ตัวเป็นสี่ห้าหกเจ็ด ข้ามเลขแปดไปนะครับเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสอง งวดที่แล้วผมไม่ค่อยได้มีเวลามาอธิบายนะครับเร็วงานก็ยุ่งงานก็เยอะ ก็เลยไม่ได้ อธิบายว่าวิธีมันมายังไง แต่ละสูตรที่ของงวดที่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาจับนะครับ สี่จับจับตรงๆนะครับเป็นสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง นี่ครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง อยู่ในนี้ครับ แต่ตัวที่ผมจะเน้นก็คือ ผมจะดูทางเลขก่อนมันมาอย่างนี้ใช่ไหมครับปุ๊บ นี่ครับเจ็ดมาสาม ผมคิดว่ามันต้องมาเลขสี่นี่นี่นี่ ผมก็เลยจะให้เน้นนะครับที่เลขสี่ อันนี้เหมือนกันครับ ดูจากห้านะครับแล้วก็มาห้าตรงนี้ซ้าย ขวาซ้ายอ่า วัดดวงมันเลยครับผมให้นะครับชุดนี้สี่สองครับจะมาเปล่า ให้ตัวเดียวนะครับคู่เดียวเลยสี่สอง เพราะเพราะผมดูจากทางเลขนะครับ หรืออาจจะ อีกชุดหนึ่งครับกันไว้ ก็คือนี่ครับ เลขสามมาตรงกับอะไรเลขเจ็ดนี่ครับแล้วก็เลขห้ามาตรงกับอะไรอ่าเลขเก้า อ่า เด่นนะครับเด่นสี่สองลองลองเจ็ดเก้านะครับ เนี่ยครับเจ็ดเก้า สี่สองกับเจ็ดเก้านะครับชุดเน้น แต่ว่ามันก็หลายชุดนะครับ สี่มันก็ประมาณสิบหกชุดนะถ้าผมที่ที่ไล่มาเมื่อกี้นี้แต่ให้เน้นที่ว่าสี่กับสอง แล้วก็เจ็ดกับเก้านะครับ นี่ครับ เลขล่างก็ ห้าหกห้าสองครับตรงๆนะครับเก้าหกเก้าสอง เดี๋ยวส่วนเป็นชุดสรุปเดี๋ยวผมจะทำเป็นภาพนิ่งลงที่ ตรงคำว่าชุมชนนะครับ ชุดสรุป ที่ว่าเป็นแบบไม่ได้เป็นวิธีคิดแบบนะครับเป็นแบบสรุปเป็นเลขมานะครับเผื่อท่านใดอยากอยากเอาไปเทียบชนกับสูตรของตัวเอง โอเคครับเดี๋ยว ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามผมนะครับขอให้ทุกท่านถูกรางวัลใหญ่ๆโชคดีนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเผื่อ ได้มีกำลังใจทำในคลิปต่อไปให้มาให้ชมนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ